มารถไว้วางใจแพทองธารชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีได้ต่อไปค่ะย่ำแย่ไม่เป็นชิ้นไม่เป็นอัน แต่นั่นยังไม่ทำให้เราช้ำใจค่ะ ความผิดมหันต์แบบที่ให้อภัยไม่ได้ของแพทองธารในการบริหารเศรษฐกิจผิดพลาดล้มเหลว ก็คือทำให้คนร้องหาลุงตู่ คิดถึงลุงตู่ เสียของค่ะของคนที่อุตส่าห์พร้อมใจกันเข้าคูหาไปเลือกตั้ง เพื่อพิพากษาตัดสินอนาคตทางการเมืองของคุณประยุทธ์ ชัดยิ่งกว่าชัด ว่าพอกันทีกับยุคเผด็จการที่ทำให้เศรษฐกิจดิ่งเหว มันให้อภัยไม่ได้จริงๆที่นายกรัฐมนตรีสมัยลุงตู่อ่ะมันยังดีอยู่ในอ่ะท่านรู้ตัวหรือเปล่า ความเดือดร้อนในตอนนี้มันเกิดขึ้นทุกหย่อมหญ้าค่ะ ไล่ไปตั้งแต่รายได้ที่ฝืดเคืองของทั้งเกษตรกรของทั้งคนงานค่าครองชีพสูงทำหากินอะไรก็ไม่คล่องเดินตลาดที่ไหนคนก็บ่นว่าเงียบหนี้ครัวเรือนท่วมท้นทั้งในระบบนอกระบบโรงงานห้างร้านบริษัททยอยปิดตัวคนงานตกงานเศรษฐกิจโตต่ำปัญหาเฉพาะหน้าแก้ไม่ได้ปัญหาโครงสร้างไม่เคยพูดถึงอย่างจริงจัง ชนชั้นแรกค่ะที่ถูกแจกความสิ้นหวังกันอย่างเท่าเทียมนะคะคือเกษตรกรค่ะ เมื่อครู่มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ขึ้นมา นี่เรามีรัฐมนตรีแบบนี้ใช่ไหมคะที่คอยส่งข้อมูลบิดเบือนให้กับนายกรัฐมนตรี พอนายกไม่เท่าทันข้อมูลก็โดนรัฐมนตรีหลอกว่าราคาสินค้าเกษตรทุกอย่างมันยังดีท่านโชว์ทุกอย่างว่ามันยังดี ที่โกหกหน้าตายที่สุดคือราคาปาล์มค่ะ ท่านบอกว่าห้าหกบาทไม่เป็นความจริง ไปถามชาวสวนปาล์มดูว่ามันห้าหกบาทจริงหรือเปล่าท่านประธานที่ยะลาก็น่าจะมีการปลูกปาล์มใช่ไหมคะ มันห้าหกบาทจริงๆฉันยังงงว่าเอ๊ะหรือว่าเกษตรกรจะพูดเท็จก็เลยไปเช็คในหน้าเว็บของกระทรวงพาณิชย์ราคาวันนี้ห้าหกบาทจริงๆที่ท่านเอาข้อมูลค่าเฉลี่ยอะไรมาของปีหกแปดมันก็ใช่มันก็อาจจะดูเยอะ เพราะอะไรเพราะว่าต้นปีเนี่ยปาล์มมันยังไม่ค่อยออกราคามันถึงสิบบาทอะท่านประธานภายในสองเดือนลงมาครึ่งหนึ่ง ท่านประธานคะ มันแค่ไม่ใช่ไม่แค่แค่อะไรใช่ราคาปาล์มนะคะที่มันตกต่ำวินาศสันตโรของเกษตรกรในยุคแพทองธารค่ะ แดงทั้งกระดานไม่ได้มีทั้งไม่ได้มีแค่ในตลาดหุ้นค่ะ ทั้งข้าวอ้อยมันข้าวโพดดิฉันก็งงว่าดิฉันอยู่โลกเดียวกันกับรัฐมนตรีพาณิชย์ที่ลุกขึ้นมาเมื่อกี้หรือเปล่า นี่เป็นเลขดัชนีรายได้ค่ะที่เปรียบเทียบเดือนเดียวกันของปีก่อนหน้า ทำมาได้ถึงเดือนกุมภา ตกหมด ทุกคนไม่เลือกหน้าแต่คนที่มีรายได้น้อยเนี่ยพี่น้องรากหญ้าจะกระทบเยอะกว่า ท่านอาจจะบอกว่าคิดไปเองเงินเฟ้อต่ำขนาดนี้เอาอะไรมาพูดแต่ชาวบ้านเขาไม่ได้รู้สึกตามเงินเฟ้อค่ะท่านประธาน เขาซื้ออะไรแล้วมันแพงแล้วมันยังแพงเหมือนเดิมเขาก็บอกว่ามันแพง มันก็คือค่าครองชีพเขาที่มันสูงแล้วมันไม่ได้ลดไง ราคาหลายๆอย่างมันเพิ่มขึ้นมาแล้วมันไม่ลดอย่างเช่นราคาน้ำมันเบนซินน้ำมันดีเซลนะคะที่เพิ่มขึ้นมาจากเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยแล้วก็ยังคาอยู่ตรงนั้นค่าแก๊สนะถังหนึ่งเคยสามร้อยหกสิบกว่าบาทตอนนี้สี่ร้อยยี่สิบบาทแล้วนะ ข้าวของแพงแล้วเนี่ยมันแพงอยู่แพงต่อเพราะว่าเวลาที่เราเห็นตัวเลขเงินเฟ้อออกมาต่ำหรือว่ามันติดลบเนี่ยแต่ราคาข้าวของเนี่ยมันไม่ได้ลดลงทุกรายการเสมอหน้ากันนะคะ ข้าวของประมาณสามในสี่นะคะของสินค้าที่เราซื้อๆกันเนี่ย มันราคามันยังเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำไปเวลาเราเห็นเงินเฟ้อแค่ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ อ่ะ หรือแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือราคาคงเดิมไม่ได้เปลี่ยนแปลง เมื่อกี้เล่าเรื่องของว่ามันแพงต่อมันมีที่แพงขึ้นไปอีกในยุคของแพทองธารด้วยค่ะท่านประธาน น้ำมันปาล์มค่ะน้ำมันปาล์มขวด ตอนนายตอนนายกแพทองธารยังไม่ได้ขึ้นมาเป็นนายกขวดละสี่สิบห้าบาท ตอนนี้ขึ้นไปหกสิบสองบาทแล้วเนื้อหมูสันนอกตอนแพทองธารเป็นนายตอนก่อนเป็นนายกหนึ่งร้อยสามสิบกว่าบาทตอนนี้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วกาแฟผงเพิ่งขึ้นมาถุงละสิบห้าบาทกาแฟกระป๋องขึ้นมากระป๋องละสองบาท ก็เนี่ยไม่เคยเดินซื้อของเองในตลาดอะ ถ้าไม่ได้เดินสำรวจดูบ้างเนี่ยมันจะไม่รู้ไงไม่เข้าใจว่าชีวิตของคนมันเป็นยังไงอะฝั่งต้นทุนการผลิตค่ะก็ขึ้นปุ๋ยนี่ขึ้นทุกเดือนขึ้นมาสามเดือนติดแล้วยูเรียลูกจะเก้าร้อยบาทแล้วปุ๋ยสูตรแม่ปุ๋ยขึ้นกันหมดขึ้นมาแต่ต้นปีนี่รวมๆกันแล้วต้องมีเป็นร้อยแล้วอ่ะปูนซีเมนต์ก็เพิ่งขึ้นลูกละยี่สิบบาท ค่าไฟค่าเน็ต ค่ามือถือประชาชนก็ต้องจ่ายแพงขึ้นโปรราคาถูกแพ็กเกจราคาประหยัดซิมเทพซิมเน็ตราคาถูกๆอะไรหายไปหมดแล้วหลังจากตอนที่นี้เขารวบเขาควบรวมกันแล้วแล้วแข่งกันอยู่สองเจ้าจะมีคนอยากอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกด้วยอีกคนหนึ่งหรือเปล่าคะด้วยวิธีการแก้ปัญหาแบบนี้ค่ะแก้ปัญหารายวัน ขายผ้าหน้ารอดไฟลนก้นแล้วค่อยออกมาตรการเนี่ยมันทำให้เศรษฐกิจไทยมัน มันไม่ใช่ไม่ดีนะคะใครใครมาบอกว่าเศรษฐกิจไม่ดีดิฉันต้องเถียงขาดใจเศรษฐกิจตอนนี้คือดีสุดๆแล้วค่ะนี่คือพีคของเราแล้วนะคะต่อจากนี้ไปมันจะเป็นขาลงอย่างเดียวแล้วค่ะ เราดูนะคะนี่คือไตรมาสหนึ่งที่เราอยู่ตอนนี้คือไตรมาสหนึ่งของปีหกแปด ไตรมาสหนึ่งโตสามนี่คือดีที่สุดที่เราจะมีแล้วต่อจากนั้นเหลือ สองจุดเจ็ด ค่ะไตรมาสสามไตรมาสสี่นี่เหลือไม่ถึงสองแล้วค่ะท่านประธาน แล้วมาดูกันค่ะว่านายกแพทองธารรับมือกับเศรษฐกิจตกต่ำอย่างไร แน่นอนว่าต้องออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะ ไปอาการแบบนี้เนี่ยเราบริหาร ผิดพลาดซ้ำซากอยู่แบบนี้ ยังมีปัญหาอีกหลายเรื่องที่ดูเหมือนขายผ้าหน้ารอบเป็นวันๆค่ะวันนี้มองไม่เห็นภาพเลยว่ารัฐบาลเนี่ยมีแผนยังไง โครงการมันค่อยๆผุดค่อยๆผุดมาทีละอันทีละวันทีละวันแต่แผนในภาพรวมเนี่ยไม่มี มองไม่เห็นทางออกเลย รัฐบาลนี่แก้หนี้ไปแล้วหลายรอบแล้วนะคะมีทั้งพักหนี้เกษตรกรแก้หนี้นอกระบบ ยันเล่าเรื่องหนี้นอกระบบนะคะปัจจุบันก็ยังแก้ไปไม่ถึงไหนค่ะแต่ว่าประกาศจบโครงการไปแล้วนะคะสรุปนะคะในรัฐบาลของคุณเศรษฐาเนี่ยแก้หนี้นอกระบบไปได้ สองหมื่นสี่พัน ราย ยอดอนุมัติประมาณหนึ่ง หนึ่งพันล้านบาท ถามจริงๆเลยค่ะลูกหนี้นอกระบบนี่มันมีอยู่แค่นี้จริงๆเหรอคะ ที่ประกาศว่าคนลงทะเบียนมาแสนห้านี่ช่วยเขาได้แค่นี้จริงๆเหรอคะ แล้วก็เอาจริงๆตอนนั้นยังไม่ทันจบโครงการแรกดีก็มีโครงการใหม่เข้ามาชื่อคุณสู้เราช่วย ที่จะช่วยเหลือผู้ที่ผิดนัดชำระไม่เกินหนึ่งปี เปิดลงทะเบียนค่ะมีคนมาลงทะเบียนอย่างล้นหลามเดี๋ยวท่านรัฐมนตรีก็อาจจะขึ้นมาช่วยอัปเดตข้อมูลนะคะแต่ล่าสุดที่ดิฉันเช็คก็คือประมาณหนึ่งล้านสามแสนรายแต่เป็นไงรู้ไหมคะผ่านเงื่อนไขหลักเกณฑ์แค่ประมาณสามแสนราย จากที่ตั้งเป้าว่าจะต้องมีคนเข้ามาร่วมโครงการสองล้านคนมีคนผ่านเกณฑ์ สามแสนราย แต่ท่านประธานคะดิฉันต้องฝากบอกไปยังพี่น้องประชาชนค่ะว่าโครงการนี้ยังไม่ปิดรับ ลงทะเบียนนะคะเพื่อคอยนะคะโดยมีบอนด์ของรัฐบาลค้ำประกันก็คือพันธบัตรรัฐบาลค้ำประกันนะคะเพื่อให้เงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจเนี่ยปีนี้ สามจุดห้า แน่ๆปีหน้าสี่นะคะเจ็ดสิบเนี่ยต้องถึงห้าไม่งั้นเราจะด้อยกว่าประเทศอื่น พันธบัตรรัฐบาลเนี่ยแบงก์กอดเอาไว้เฉยๆแล้วก็กินดอกเบี้ยต้องเอามาทำประโยชน์นะคะก็จะเอามาขายให้กับบุคคลทั่วๆไปอายุสั้นๆในรูปของเหรียญหรือคอยฟังแล้วก็ตอนแรกก็ยังงงๆแต่ว่าท่านรัฐมนตรีคลังก็ยังไปศึกษาเอามาจนได้ค่ะบอกว่าจะออก investment token ออกมาก่อนแล้วก็ค่อยออกเอาโทเค็นมาค้ำพันธบัตรรัฐบาลแล้วก็ออกเป็น stable coin นะคะสรุปโดยสั้นๆนะคะมันคือการ จะเพิ่มปริมาณเงินจากเดิมที่ให้แบงก์ชาติปริ้นเงินสู่กอง trust มิ้นเงินค่ะ เพราะว่าจะถ้าจะเพิ่มปริมาณเงินได้นี่มันต้องให้บุคคลที่สามนะคะซึ่งเช่นถ้าเกิดเอาแบงก์ชาติมาแบงก์ชาติซื้อพันธบัตรรัฐบาลไทยแล้วก็แทนที่จะปริ้นเงินให้ไป mint stable coin หรือว่าออก stable coin แทนเนี่ยแบบเนี้ยมันถึงจะเพิ่มปริมาณเงินหรือว่าเพิ่มสภาพคล่องได้แต่ที่ฉันคิดว่าแบงก์ชาติไม่ทำแน่นอนค่ะตอนนี้ ซี บี ดี ซี นี่ก็ว่าจะเลิกทำแล้วนะคะถ้ารัฐบาลต้องทำเนี่ยเราต้องกอง trust ตั้งตั้งกอง trust ขึ้นมากองหนึ่งนะคะ คือหลายคนก็พยายามตั้งคำถามว่าเอ๊ะเขาจะทำทำไม stable coin นะคะมันมันดูไม่ก่อน แต่ถ้าเราดู timing ดีๆแล้วเราจะเอ๊ะค่ะท่านประธานว่าข้อจริงเนี่ยที่แบงก์ชาติดีๆดอรอไม่ยอมลดดอกเบี้ยสักทีเนี่ย ที่เขาต้องลังเลก็เพราะว่าความไม่แน่นอนของนโยบายของรัฐบาลเองนี่แหละค่ะ เรื่องนี้ดิฉันไม่ได้มโนค่ะเพราะว่า World Bank ก็เคยออกมาบอกนะคะว่าเพราะความไม่แน่นอนของโครงการ Digital Wallet ด้วยนะคะที่ทำให้ธนาคารแห่งประเทศไทยต้องยืดการออกการลดดอกเบี้ยออกไปก่อนเพราะว่าอาจจะเกิดความเสี่ยงด้านเงินเฟ้อพร้อมประเมินว่าถ้าไม่มี Digital Wallet เนี่ยแบงก์ชาติสามารถลดดอกเบี้ยได้อีกห้า ห้าสิบสตางค์ให้สอดคล้องกับเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวช้าทบทวนความจำกันอีกนิดนึงนะคะปีที่แล้วเนี่ยทั้งปีที่เราคุยกันว่าเราจะมีโครงการ Digital Wallet มูลค่า ห้าแสนล้านบาทในไตรมาสสี่ของปีหกเจ็ดซึ่งจะกระตุ้นเศรษฐกิจขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่ประเทศเคยมีมายกเว้นในช่วงวิกฤตซึ่งจะทำให้ จี ดี พี โต หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ทางคลังเป็นคนแถลงนะคะ ส่วนเงินเฟ้อเนี่ยมันก็จะตามมาด้วยนะคะมีการประมาณการว่าเงินเฟ้ออาจจะเพิ่มประมาณ ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดหก นะคะซึ่งก็ทำให้เงินเฟ้อในท้ายที่สุดเนี่ยขึ้นไปเกือบเขาก็อาจจะมีส่วนที่ทำให้การเจรจาต่อรองภาษีของเรามันเป็นไปได้ง่ายขึ้น แต่พอเราตัดสินใจอะไรไปแล้วเนี่ยแต้มต่อของเราตรงนี้มันก็ก็ก็หายไปด้วยค่ะ ก็ได้แต่หวังว่าความเสียหายที่มันจะเกิดขึ้นจะถูกชดเชยด้วยดีลที่ท่านได้รับจากการที่ ส่งชาวอุยกูร์กลับไปที่ประเทศจีนนะคะ เพราะแต่ว่าเราก็รู้ว่าในความเป็นจริงนี่มันไม่มีเราไม่ได้อะไรแลกกลับมาเลย ความเสียหายมันไม่ได้จบอยู่แค่สหรัฐอเมริกาค่ะสภาสหภาพยุโรปก็เพิ่งจะลงมติประณามประเทศไทยนะคะออก อี ยู Resolution เรียกร้องให้ อี ยู เนี่ยได้ใช้ เอฟ ที เอ ในการกดดันประเทศไทยในหลายเรื่องให้ปฏิบัติตามหลักสิทธิมนุษยชน ทั้งเรื่องการใช้กฎหมายหนึ่งหนึ่งสองปล่อยตัวนักโทษการเมืองนะคะหยุดการส่งกลับชาวอุยกูร์ ท่านรัฐมนตรีออกขึ้นมาตอบแล้วค่ะบอกว่าเพิ่งคุยมา ไม่กระทบแน่นอนไม่ล่าช้า commissioner ยืนยันเองไฟเขียว คือถึง commissioner จะบอกว่าไม่มีปัญหานะคะไม่ล่าช้าเนี่ยแต่ว่าสุดท้ายขั้นตอนสุดท้ายมันก็ต้องกลับส่งกลับไปให้สภายุโรปเนี่ยเห็นชอบอยู่ดี คือสุดท้ายเนี่ยมันจะไม่ได้ง่ายอย่างที่ท่านคิดนะคะ ก็ขึ้นอยู่ว่ารัฐบาลไทยเนี่ยจะเตรียมตัวในการชี้แจงเรื่องในครั้งนี้ ท่านประธานที่เคารพคะ ที่ดิฉันอภิปรายมาทั้งหมดนี้นะคะดิฉันไม่คาดหวัง การชี้แจงอะไรอีกแล้วค่ะท่านประธาน ดิฉันคิดว่าประชาชนเขาเบื่อจะฟังคำแก้ตัวแบบบิดเบือนแล้วก็ด้อยค่าประชาชนนะคะบางทีเผลอด้อยค่าฝ่ายค้านเนี่ยบางทีมันไปกระทบถึงประชาชนนะคะ ไม่ต้องมายกตัวเลขนู่นนี่แล้วอะค่ะว่าโอ้ยเศรษฐกิจยังดีตลาดหุ้นมีพื้นฐานเรายังแค่ไม่ฉลาดพอ รายได้คนที่เพิ่มขึ้นกันหมดแล้ว เราจะรวยกันแล้ว ไม่อยากฟังคำแก้ตัวแล้วค่ะว่าค่าครองชีพเรามันต่ำ ของอะไรมันก็ถูกไปหมดเพียงแค่ว่าเราจะมีแผนทำนั่นทำนั่นทำนี่ยิ่งแล้วใหญ่ค่ะ เพราะไม่อยากฟังอีกแล้วค่ะช่วงเวลาที่ท่านต้องบอกกับสาธารณะบอกกับประชาชนว่าแผนการต่างๆมันเป็นยังไงท่านคิดมาเป็นอย่างดีท่านคิดมาอย่างละเอียด ช่วงเวลาที่พอท่านพูดเสร็จทุกคนเห็นด้วยสร้างความเชื่อมั่นทุกคนกล้าใช้เงินกล้าจับจ่ายใช้สอยอีกครั้งหนึ่งเนี่ย มันได้ผ่านไปเรียบร้อยแล้วค่ะเราให้เวลาให้โอกาสกับพวกท่านมามากพอแล้วค่ะแต่ท่านทำไม่เคยได้ค่ะ ท่านก็ยังคงทำนโยบายรายวันขายผ้าหน้าเราไปวันๆฝันไกลแต่ก็ไปไม่ถึงดวงดาว หลังชนฝาเมื่อไหร่ก็ไปควักนโยบายเก่าๆเมื่อยี่สิบปีที่แล้วมาใช้ หมดหนทางจริงๆก็ร้องหาแบงก์ชาติให้ลดดอกเบี้ย ท่านอย่ามาแก้ตัวค่ะว่าเศรษฐกิจมันพังมาก่อนหน้านี้นานแล้วแบงก์ชาติมันไม่ลดดอกเบี้ยหรือว่ารัฐบาลรัฐมนตรีพรรคร่วมเนี่ยมันเยอะเกินไปเลยทำไม่สำเร็จนะคะช่วยบอกอะไรที่เรายังไม่รู้เลยค่ะ ศักยภาพของผู้นำประเทศนะคะมันเป็นแบบนี้แม้ในเวลานี้นะคะที่คลื่นลมมันยังไม่ปั่นป่วนมากเนี่ยท่านยังทำให้มันวิบัติได้ขนาดนี้ พายุหมุนทางเศรษฐกิจของแท้มันกำลังจะมาค่ะ และคลื่นลมมันจะสูงลมมันจะแรงปั่นป่วนมากกว่านี้อีกมาก ถ้าให้เศรษฐกิจรอดประชาชนรอดได้เนี่ยเราไม่สามารถที่จะมีผู้นำประเทศแบบนี้ได้จริงๆค่ะ เราไม่สามารถอดทนกันต่อไปได้อีกแล้วค่ะ เราไม่สามารถอยู่ในสภาวะสิ้นหวังแบบนี้ได้อีกต่อไปแล้วค่ะเราไม่สามารถยอมเอาอนาคตลูกหลานของเราไปเสี่ยงได้อีกแล้วค่ะเราไม่สามารถไว้วางใจแพทองธารชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีได้อีกต่อไปค่ะ